ร้อนๆเนาะ
อืม
เอาเส้เอาอันนี้เขาเก่า
อืม สดก่อนได้พี่น้อง
เดี๋ยวไปเอาเขาไม้มาให้
เอาเก้าแล้วแหละ
บ่จะไปตักเขาไม้ไม่นะ
เอาสด สดหนึ่งตอนเอาตอนไก่ล่ะ
เธอเอาบ่เขา
บ่ได้หิว
ฉันเอาอยู่ได้ยัง
กินไปเดี๋ยวกูกินกับถ้วยมึงก็ได้
กินอยู่ของคนเดียว
รอให้มันเดือดแล้วก็หน่อไม้ลงทีหลังเนาะ
ไก่สุกสัก
ต้นหน่อไม้ดองลงทีหลังให้ไก่ พี่ตีกับซับไก่แหละพี่น้อง
โอ้ฉันก็ตามขึ้นก่อน
อ่า
แสดงว่าไม่เป็นปลอบ
ไม่เป็นปอบแล้วก็มีจมูกได้กลิ่นอยู่นะไม่เป็นโควิดนะ โควิดไม่เป็นนะนะนะพี่นัตตี้เนี่ยแกล้งจามไปเฉยนะพี่น้อง คือฝนจะตกเนี่ยพี่น้อง เหมือนฝนจะตกเลย สวัสดีครับพี่น้อง ได้กลิ่นความหอมมาแล้ว กลิ่นความหอมเอ้ยนัตตี้ทำไมหอมจังเลยอ่ะ
ของเครื่องเทศไง
วันนี้เมนูอะไรคะ
นี่คือแกงไก่
อยู่กับพี่นัตตี้นะฮะ
ใส่หน่อไม้ดอง
วันนี้จะแกงไก่ใส่เมนู แกงไก่ใส่หน่อไม้ดองกับพี่นัตตี้นะฮะ อ่า ไก่นี้เป็นน่องไก่เนาะ น่องไก่เนาะ
หอมแต่กับเหนือไก่
น่องไก่กับเนื้อไก่พี่น้องหอมแต่ว่า
ไปใส่
จานฟิ่งฟิ่งอ่ะคือกลิ่นหอมของเครื่องเทศ พี่ตีกับซับไก่แหละพี่น้อง
ไก่ใส่น้ำมันส้ม
อืมคือไปเห็นหนาสวยๆนั่งเนาะ
อย่าให้เห็นหน้านะ
โอเค ก็ได้แล้วแต่ ซับไก่ล่ะพี่น้อง เอาเป็นตอนๆพอดีคำนะฮะ
ใช่ค่ะ
ไก่นี้เป็นไก่ซีพีเนาะ เพราะว่าหาไก่บ้านเนี่ยมันหายากพี่น้องหน้าฝน ครับไก่ ขาดบ่ได้ได้พี่น้องผักอีตูเนี่ย ผักอีตูเนี่ย
อีตู่ค่ะ
เรามา อ่า อดทัวร์ท้ายครัวกับคุณนัตตี้นะครับเชฟไก่นะครับ จำกลุ่มเสือนี่แหละฮะ มาไปเบิ่ง หมอแกงเพิ่นกันนะพี่น้อง โอ้สมบัติข่อยจามเนาะ
สังเกตเรา
เฮ้ย ปดบัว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 แล้วเนี่ย
เนี่ยลวงลวงเลยเธอ
อ่าดวดลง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 เลย
โอ้ฉันก็ตามขึ้นก่อน
อ่า
แสดงว่าไม่เป็นปลอบ
ไม่เป็นปอบแล้วก็มีจมูกได้กลิ่นอยู่นะไม่เป็นโควิดนะ โควิดไม่เป็นนะนะนะพี่นัตตี้เนี่ยแกล้งจามไปเฉยนะพี่น้อง นางไม่เป็นโควิดหรอกนางได้กลิ่นอยู่วะ
ตามจริงๆเลยแหละงานไม่แกล้งแล้วค่ะ
คือกันละ โอ้
โอ้ยโอ้ยเครื่องแรงมาก
เลยนะ อันนี้เนื้อตัวไก่
เขาโต๊ะไปเรื่องแน่น่ะ เขาถ่ายคลิปอยู่
ไอ้ยัง
บอกแน่นั่นมันนั่งโต๊ะไป
ขออีกก็บอก สองสองสองขาเนาะ เนื้อไก่กับมีนะพี่น้องอ่ะ
นี่ไงเป็นกินปลาแดงเอามาให้
อืม
กินปลาแดงมาอีก
อ่ะ สับเนื้อไก่ก่อนพี่น้อง
ถ้าเรียนหนูได้จะทำ
บอก อันนี้น้องไม่ดองนะพระเอกของงานพี่น้อง มันคือจามเดยวนะจี้มันไม่จะแหลกหมอกแกงเจ้าไหม โอ้ย ล่างล่างเอาความเปรี้ยวมันออกเนาะ ใช่ไหมจี้
ถูกต้อง
เราจะล้างเอาความเปรี้ยวของอ่า หน่อดองนะหน่อไม้ดองนะพี่น้อง เนี่ยหนึ่งกระปุกนะฮะ เข้ากันดีอะเด้ กับแกงไก่พี่น้องผู้ใดปวดแข้งปวดขาเนี่ย มาแนะนำเด้อ ของมักของดอง
บ่ทานนี่เคย
แต่คุณน้ำเต้าด้วยซิมขาดบ่ได้
เขาไปกินของดองสิ เขาบอกว่าว่ากินของดอง
<laughs> เนี่ย เราจะตามมาดู เนื้อตัวไก่พี่นัตตี้ก็เอาลงแล้วนะพี่น้อง เห็นไหม สะโพกไก่สองสะโพกกับขาไก่ สองขาขึ้นมันเหี่ยมๆแล้วพี่น้องโอ้ยคักคักคัก ใส่หน่อไม้ลงไปเครื่องปรุงลงไป อันนี้คืออะไรพี่ใบมะขี้ขูด
พูดไปบ่
ใบมะขี้ขูดนี่ขาดว่าได้เนาะ หอมนะเฮ็ดไปน้ำสืบขี้มูกไปน้ำพี่น้องดีแล้วขาโควิด
ขาคนตาย
ขี้มูกที่ออก ไปน้ำเฮ็ดไปน้ำ ใครแต่บ่ขี้บ่ย่อยลงหมอ <laughs> ขั้วบ้านบ้าน อืม รอให้มันเดือดแล้วก็หน่อไม้ลงทีหลังเนาะ
ไก่สุกสักก่อน
ตัวหน่อไม้ดองลงทีหลังให้ไก่มันสุกก่อนนะครับ เด้อพี่น้องหยิบหน่อไม้ส้มมาผิดกระปุกละบาดเนี่ย เอาแต่มันก็ผสมกับตัวเก่าละ สมคือเก่า นี่ ไก่ก็กำลังสุกขั้นตอนต่อไปเนาะพี่ตี้ หน่อไม้ส้มเทลงไปเลยใช่ไหม
เออถ้าติเติมน้ำเล็กน้อยก่อน
บัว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 
ถ้าติเติมน้ำก่อนเล็กน้อย
มันน้ำหน่อยเนาะ
หน่อยสมลงมา
ใส่น้ำซุปลงไปอีก
ไม่สมลงสิขัวใส่กันมาเลยคือ
อ่าขัวหน่อไม้ส้มใส่กันมาเนี่ย
ต้องชิมรสชาติเอา
นี่ โอ้หอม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  แล้วก็ปรุงขั้นตอนต่อไป
แล้วก็ปรุงอะไรเนี่ย
บ่
ปรุงแล้วก็ทำที่เบิดกันแล้ว
โอ้ปรุงแล้วมันบ่
ปรุงแล้วปรุง
ลางลางลางคนก็ใส่สูตรแบบว่าอ่ามาปรุงทีหลังนั่นเพื่อนเนี่ย
เออมันตีพวกเขาเนื้อไก่
นะ นี่พระเอกของงานนะ หน่อไม้ส้ม
หน่อไม้ส้ม
สูตรของผู้ไทยแท้ๆนะพี่น้องเนี่ย นี่ เดี๋ยวชิมดูอีก
อ่าเบิดสองขวดเลยมากเหมือนกินหน่อไม้ส้มเพราะมันสองขวด
ชิมชิมก่อนนะพี่น้องมันสมครับบ่เทศมึง พอดี
ไม่ได้กินยังล่ะ
พอดี อืม
มันเดือดมันนี่เขาก็เติมใส่
เดือดแล้วเดือดแล้วเดือดแล้ว
พอเขาแกงเขาแกงมาดุนได้แกง
เดือดแล้ว อืมเดือดแล้ว เริ่มเดือดแล้ว ไก่มันสุกง่าย
อืม
ไก่ซีพี อันนี้เฮาบุก กุหลังครัวเนาะ
มาดูหน่อยไหมส้มลงนะเธอ
ครัวนาตีขึ้นหน่อไม้ส้มเพิ่นนี่หนึ่งสองสามสี่ อ้าวขั้นตอนต่อไป เมื่อกี้นี่ กุคั่วหน่อไม้ส้มเด้อพี่น้องหน่อไม้ส้ม ต่อไปก็หน่อไม้ส้มเทลงไปใช้เวลานานไหม ไม่นานนะ
ประมาณสัก ไม่นานหรอกมันสุก
มันสุกแล้วนะฮะห้า
สิบนาที
ประมาณสองสิบนาทีนะครับรอหน่อไม้ส้มมันสุกเนาะพี่นาทีเนาะ
ประมาณนี้
นี่นะฮะ แล้วก็เราปรุงแล้วนะฮะ
จะไปยังแกงหล่น ยังแกงหล่นยังแสบอยู่ด้วยมันสุก
ให้แกงดุนมันแซ่บเพราะว่าน้ำหน่อไม้ส้มความเปรี้ยวของหน่อไม้ส้มเนี่ยมันสิออกมาผสมกับน้ำโตไก่กับน้ำแกงนี่อู้คักพี่น้องขั้นตอนสุดท้ายผักอีตูที่บุบลงเสิร์ฟกินจวดจ้าด
แซ่บ
นี่เห็นบ่เนี่ย ดี เออเชฟนาทีก็คนนะฮะ
เห็นขวดบ่
ขวดบอ
อันนี้ลูกสาวข่อยแล้วพี่น้องหิวข้าวแล้วล่ะ
บ่แม่น
นี่ไงขวดหนึ่ง
หิวข้าวแล้ว
คนละคน
ขวดฝาไม่มีนะฝาไปไหนฝามา
อืม
นี่นี่ฝาอยู่นี่ลูก
เนี่ยมันเป็นสมของแท้ของแท้อีสานขนาดแท้เลยพี่น้องเนี่ย
โนเมน ขวดไปเห็นแจ็คฝา
แกงหน่อไม้ส้ม
ขวด
ก็เทเนี่ย
ละลูกสิบห้าดังขวดน้ำอยู่
แซ่บๆตรงนั้นก็โซกันหาฝาหาอะไรไม่รู้
ว่าพูดในขวด
อ่ะพอกันความแซ่บหนาพี่น้อง จวนมากินข้าวกันเด้อ
อะ
จวดจวดแซ่บๆฮ้อนออกจากครัวกันพี่น้อง
เก้าร้อยถึงพัน เอานี่
กินไม่สมก่อนเด้อฉัน
เป็นไง
ได้ได้
ทำเองต้องกินเองได้
อร่อยอร่อยอร่อย
เอาไว้บ่ที่ไหน
อร่อยมากินหรอ
ฮะ
เอ้คนกรอบ
เอามากินหม่ำในหิวขันล่ะ
แม่นกับบ่ถอนเนาะ
ข้าวเจ้านะ
อืม
แต่มันต้องสดร้อนๆเนาะ
อืม
เอาเส้นเอาอันนี้ข้าวเก่า
อืม สดก่อนได้พี่น้อง
เดี๋ยวไปเอาข้าวไม้มาให้
เอาเก้าแล้วแหละ
บ่จะไปตักข้าวไม้มาให้นะ
เอาสด สดหนึ่งตอนเอาตอนไก่ล่ะ
เธอเอาบ่เขา
บ่เลยหิวฉันเอาอยู่ด้วยฉันถึงกินข้าว
เธอเอาเขาบ่
บ่
เอาถ้ามากินข้าวกับสด
มึงก็กินไปเดี๋ยวกูกินจะบ้วยมึง
กินข้าวคนเดียว
โตไม่แห้งโลด
เข้ากันความร้อนหนาพี่น้องสวัสดีครับ ข้างเงินกลับมาแล้ว
เพื่อนมาเพื่อน
จ้า
แซ่บแซ่บ
ทำไมส้มค่ะ
ใครถูกหวยกันเหรอ
กินลูก
ถูกกินค่ะ
โมมีไผถือ
ตั้งสิบสองล้านเลยนะนี่
อ่ะเข้ากันความแซ่บความร้อนหนาพี่น้อง ฝนกระตก มาลอกปอกแปกมาแล้ว ฝนตกเด้อ
มามา
คือบ่ปิด